ดวงชะตาของท่านผู้ที่เกิดในราศีเมษ ประจำวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การงานของท่านที่เกิดในราศีเมษ เป็นไพ่เดอะมูน การงานในช่วงนี้อาจเต็มไปด้วยความสับสน หรือความไม่แน่นอน คุณอาจรู้สึกว่างานของคุณไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ หรือยังไม่ได้คำตอบที่แน่ชัดเกี่ยวกับเนื้องานของคุณ ให้ระวังการตัดสินใจที่ขึ้นอยู่กับอารมณ์ หรือข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน ควรตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ดี หากมีโปรเจกต์สำคัญ ควรชะลอการตัดสินใจใหญ่ จนกว่าคุณจะมั่นใจในข้อมูลที่มี สำหรับคำแนะนำ พยายามใช้สัญชาตญาณควบคู่กับเหตุผลในการแก้ไขปัญหา และอย่ารีบร้อนในการตัดสินใจ สำหรับเรื่องการเงิน ได้ไพ่ Knight of Swords การเงินอาจทำให้คุณกังวลหรือเครียดในช่วงนี้ คุณอาจมีปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจเช่น ค่าใช้จ่ายที่ไม่คาดคิด หรือการจัดการเงินที่ไม่สมดุล ควรระวังการใช้จ่ายที่มากจนเกินไป หรือความกดดันที่มาจากภาระหนี้สิน คำแนะนำคือพยายามวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ และอย่าปล่อยให้ความกังวลครอบงำจนทำให้คุณมองไม่เห็นทางออก ส่วนในเรื่องของความรัก ได้ไพ่ Five of Wands ความสัมพันธ์ในช่วงนี้อาจเต็มไปด้วยความขัดแย้งหรือความไม่ลงรอยกัน ทั้งในเรื่องของความรักระหว่างคู่รักหรือคนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่ อาจมีการเข้าใจผิดหรือการแข่งขันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้เกิดความตึงเครียด คำแนะนำ พยายามเปิดใจพูดคุยกันด้วยความจริงใจและลดทิฐิ หรือหาทางแก้ไขปัญหาร่วมกัน ต่อไปเป็นเรื่องของสุขภาพ ได้ไพ่เดอะซัน สุขภาพของคุณในช่วงนี้ถือว่าดีมาก หากคุณเคยป่วยมาก่อน คุณจะรู้สึกมีพลังและฟื้นตัวได้เป็นอย่างดี การดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่องจะช่วยให้คุณรักษาสมดุล ทั้งทางร่างกายและจิตใจ คำแนะนำ หาเวลาทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกสดชื่น เช่นการออกกำลังกายหรือการเดินทางท่องเที่ยว ส่วนในเรื่องของโชคลาภได้ Queen of Cups ส่วนใหญ่จะมาจาก โชคลาภที่มาจากผู้หญิงอาจจะไม่ได้มาเป็นรูปตัวเงิน แต่อาจจะมาจากการได้รับโอกาสและคำแนะนำที่ดีๆจากเธอ อาจจะเป็นญาติผู้ใหญ่ของเราก็เป็นได้ สรุป การงานอาจมีความไม่แน่นอนต้องใช้ความรอบคอบ การเงินให้ระมัดระวังและวางแผนให้ดี ส่วนในเรื่องของความรักให้ระวังความขัดแย้ง และควรสื่อสารด้วยความจริงใจ ส่วนในเรื่องของสุขภาพก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี และมีพลังงานบวกในช่วงนี้ โชคลาภจะมาจากผู้หญิงซะเป็นส่วนใหญ่ แต่จะเป็นในเรื่องของคำแนะนำไม่ใช่เงินทอง และโอกาสดีๆจากญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงก็เป็นได้